โลเมียน้อยพี่พะโบเอง
เธอพะเล โอ้เราเมียหลวงไงเธอจำได้หรือเปล่า
อุ๊ย เอาหน่อยดิเจ้จีบผู้ชายให้ดูคนหนึ่งอะโดยที่แบบว่าย่าไม่ต้องพูดอะ
นี่ นี่ทำนี่ทำเป็นตัวอย่างหลายรอบเด้เดี๋ยวเดี๋ยวย่าชี้เป้าแล้วหนูลองนะ
นี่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 คนนี้เพิ่งลงมาเลย
ไม่มีครับหมดครับหมด
สมอง
ครับว่าไงครับ
เฮ้ย มีคนให้ปล้น
อย่าพ่นครับผมไม่มีอะไรเลยครับ
สภาหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ย
ใช่ครับ
สมองไง
อ๋อ สมรจำกันได้หรือเปล่า
จำได้
โลเมียน้อยพี่พะโบเอง
เธอพะเล โอ้เราเมียหลวงไงเธอจำได้หรือเปล่า
อุ๊ย จะอะไรก็ได้แต่อย่าแบบยึดเมียน้อยของโลไปแค่นั้นพอ
เอาได้งั้นเดี๋ยวเป็นเมียหลวง
ตอนนี้ก็ยังเป็นเมียเขาอยู่หรือเปล่า
ไม่เป็นละ
ฮะ
ไม่ได้เป็นละครับไม่ได้เป็นละ
เขาไม่ได้เป็นแล้วเหรอ
มีตำแหน่งเมียแอบแอบให้ย่าว่างให้ย่าไปสอดแทรกหรือเปล่า
เป็นหนัก เจว่าเป็นอยู่นะน่าจะแอบแอบแหละ
ทำไมถึงไม่ได้เป็นแล้วอ่ะเฮียไม่ไม่ไม่ค่อยได้เข้ามาหรอ
เขาไปเป็นตำรวจแล้วครับผมเขาก็เลยไม่ค่อยอยู่สภาน่ะ
อ้าวแล้ว แล้วการเป็นเมียนี่มันต้องแบบไอ้นี่ด้วยเหรอหมายถึงแบบว่า ย้ายไปอยู่ไหนก็ต้องแบบเลิกลากันไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เคยเป็นแต่แรกอยู่แล้วครับ
ว่าแย่จัง
ไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นอืม
ไม่เหมือนโลเลย ถึงแม้ว่าโลจะเป็นเมียน้อยเขาอะนะมันก็เป็น
ครับผม
ตำแหน่งเดียวตำแหน่งเดิมมาโดยตลอดถึงแม้ว่า
อื ม
โลจะเป็นตำรวจหมอ สภาหรือแม้กระทั่งโจร
เราก็สามารถเป็นเมียน้อยเขาได้ทุก
ถูก
ทุกอืม
โลก็เป็นเมียน้อยของเขามาโดยตลอด แล้วก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่จนวันเนี้ยแย่จังเนาะ
อืม จริงๆแล้วการเป็นเมียน้อยอาจจะดีกว่าการเป็นเมียหลวงก็ได้ครับ
โลก็ถึงเลือกตำแหน่งนี้ไงแล้วโลก็ไม่ให้ใครมาอยู่ตรง่นี้ด้วย
ใช อืม ไม่น่ามีใครแย่งครับผมตอนนี้
ทำไมอะคะเขาไม่น่าเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่น่าจะมีเวลาไปยุ่งกับใครหรอกครับเพราะว่าเขาค่อนข้างงานเยอะครับช่วงนี้
ก็อย่างว่าไม่มีใครรับเขาได้เท่าโลแล้ว
จริงอันนี้เห็นด้วยครับผม อันนี้คือมาจีบหนุ่มเหรอครับเนี่ย
เออหมายถึงเจค่ะเจเจนี่สองคนนี้เลยจีบหนุ่มนี่
อ่า พาไปจีบมั้งสิ
พี่สมรแบบ พี่สมรแบบ
อุ๊ย
เนี่ยกำลังฝึกให้พี่คนนี้เขาจีบหนุ่มอยู่อ่ะ
เอ้า
มีเทคนิคหรือเปล่า
คุณย่าฝึกหนูด้วยสิ
ว้าย
สมอนสมอนตอนนี้ก็ยังเป็นสภามาอยู่ตลอดเลยเหรอก็ยังไม่ได้ออกเลยเหรอ
คุณย่าหนู ใช่ครับตอนนี้เป็นรองประธานแล้วครับผม
โอ้เราคิดจะออกบ้างไหม
อ๋อก็อย่างนี้อย่างนี้ก็ต้องใส่ใส่ซองเยอะขึ้นนะติไปลองสะพาน เอาดีถ้าไม่เป็นประธานเนี่ยก็ต้องใส่ต้องห้าร้อยเนี่ย
นี่นี่นี่แต่ปกติอะไม่ว่าจะเป็นเมียหลวงเมียเก่าเมียใหม่กิ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่นะของพี่พะโบนะเขาจะให้เงินโลใช้ตลอดเลยนะ
ครับผม ครับ
โอ้ย
อ่า
ส่งเสียส่งเสีย
เขาส่งเสียใช่ไหม
แล้วตอนนี้ตอนนี้โลก็เป็นประชาชนธรรมดาตาดำๆที่แบบว่าเพิ่งกลับมาได้แค่เดือนเดียวด้วย ก็ยังแบบไม่มีรถฟาร์มยังไม่มีอะไรเลย
อืมอืม เขาก็เหมือนกันครับยังไม่มีอะไรเลย
อ่าจริงๆมันคำตอบไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอวะเจ เจชวนเราด้วย
เขาก็ไม่มีอะไรเหมือนกันครับผม ไม่เห็นเขามีทรัพย์สินอะไรเพิ่มเติมนะ
เขาอาจจะแอบก็ได้นะ
ใช่ใช่
ก็จะอาจแบบแอบเก็บไว้
ไม่แต่หมายถึงแบบว่าถึงแม้ว่าตัวพี่พาโบเองอะแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาไม่เคยให้อะไรโลเลยแต่ว่าบรรดาแบบ
ครับ
กิ๊กกักเด็กเด็กอะไรของเขาเนี่ยแบบจะให้โลตลอดไง
อืมอยากมีมั่งอะครับ
อืม
ผมแบบ
คุณย่า
แบบแอบแอบให้แบบแอบให้คนอื่นมาส่งเงี้ยเพราะว่าแบบไม่ได้แต่พอเมียหลวงเห็นแล้วก็เขาจะกลัวเมียหลวงแบบแต่รู้รู้สึกไม่ดีไงก็เลยต้องแอบให้เด็กๆมาส่งให้
แต่โลสามารถเคลียร์ได้หมดนะ
อ่า อยากมีแบบนั้นบ้างต้องทำยังไงเหรอครับ
โคตรช็อต feel เลยช่างมันเถอะไม่เป็นไร
อืม
ให้มีหึงหวงกันสักนิด
ไอไอเรื่องหึงหวงไม่เท่าไหร่หรอกถ้าเกิดว่าเป็นโลนะป่านนี้โลควักไปแล้ว
เอ้ยไม่ได้ค่ะเป็นสภาทำร้ายประชาชนไม่ดี
ไม่ได้ควักมีด
อ๋อ
โอ๊ยป่านนี้เขายังไม่เข้าใจอีกอะ สภ
ว้า
คุณย่า
าพ
บอกว่าพี่โรต้องเปลี่ยนมุกเล่นแล้วล่ะมีแต่
คือมันเข้าใจยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใจอ่ะ
ยังไงสิเอามาสิ
เออช่างมันเถอะอะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าแบบจะให้พูดตรงๆนะไม่ว่าจะเป็นแบบกิ๊กเด็กหรือว่าจะแบบเมียหลวงหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ตำแหน่งเมียน้อยของโลอะ
คุณย่า เออ
ถ้าเกิดว่าแบบโลกลับเข้ามาอยู่นะจุดจุดนี้หรือว่า โลแบบอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่ะจะให้เงินโลในการเลี้ยงดูหมดทุกคนไม่มีใครแบบว่าไม่มีให้อ่ะ อันนี้คือความหมายที่จะบอก
อืม
แต่ช่างมันเถอะนะช่างมันเถอะโลอธิบายโลเหนื่อยแล้วโลโลยอมแพ้โลยกทุกยกธงขาวเลยไม่เอาละ
อ่า
สนสนใจรับเด็กไปเลี้ยงไหมครับ
เออกูก็ไม่เข้าใจ
พี่ก็ควักเขาควักให้เขาหน่อยสิ
เออช่างมันเถอะ
ฮัลโหล
ฮะ
พันหนึ่ง
จะบอกว่าง่วงนอน
พันหนึ่งสองพัน
เออเออ
อ๋
สนใจรับเด็ก
เจไปนอนเถอะ
อ
ไปเลี้ยงไหมครับ ส่งเสียแค่ค่าข้าวครับ
โอเค
นี่ควักแล้ว
โอ้โห เนี่ย
อย่างน้อย
ไม่ทำไมหนูต้องให้ด้วย
อย่างน้อยโลก็ได้
ใช่ค่ะใช่
เออแล้วหนูไม่ส่งเสียเมียน้อยเหรอถูกปะล่ะ
โลก็ได้คาโบนาร่ามาสองจาน
แต่ค่าตอนเตียงครับสนใจรับเด็กไปเลี้ยงไหมครับ
เออเอา
แล้วหนูก็ต้องส่งเสียถูกไหมล่ะ
รับประกันอยู่ด้วยไม่มี
อ่า
เขาอุตส่าห์ดูแลแทนหนูอ่ะเวลาหนูไม่ว่างเงี้ยเขาก็ต้องดูแล
หัว
แต่ปกติเขาพวกนั้นไม่เคยให้โลต่ำกว่าหมื่นหนึ่งนะแม้กระทั่งลูกของเฮียอะอย่างแบบใจรักอย่าง
แทนหนูเขาต้องเหนื่อยนะ
แถวนี้มีตู้เอทีเอ็มไหมเนี่ย
อายุอย่างเงี้ย
สตาร์ทสี่เขา
ฮะ
รับ
แล้ว
คุณด้านจะ
เงินโอนไหมฮะเงินโอน
จะ
รับรับรับค่ะรับหมดเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวหนูไปนอนคุณก่อนนะ หนูง่วงแล้ว
หนูง่วงแล้วเหรอ
เอ่อกสิกรค่ะศูนย์สามศูนย์สามสอง
จ้าปกติปกตินี่คือเวลานอน
เดี๋ยวพาไปกดเงินได้ไหมฮะ
ฮะ
หนูไง
อ๋อ
หนูสมร
เนี่ยวันไหนหนู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้หมดเลยตอนเนี้ย
ว่างๆหนูทักย่าดิเดี๋ยวย่าพาไปคุยกับคนหลายๆคนหนูได้มีมีคนรู้จักเยอะ
หนูหนูมีเบอร์คุณย่าแล้วใช่ไหม
ๆใช่ขอวันนั้นเนี่ยหนูเมมมาแล้วเปล่า
หลาน
หือ
นี่ไงเอาขึ้นปุ๊บยุบปั๊บ
สองสี่เจ็ดสามสอง
อะไรหรอ
ชื่อแก๊งวันเดย์ไงขึ้นปุ๊บยุบปั๊บ
เอ้า เอ้า
มันคือแก๊งใครอ่ะ
ไม่รู้
คอนเทนต์เหรอ
ขึ้นปุ๊บยุบปั๊บ ขึ้นเขาเพิ่งขึ้น
ไม่แล้วงี้ไม่มีค่าปรับสภาเหรอ
ขึ้นปุ๊บยุบปั๊บอะไรวะเนี่ย
เขาพูด เขาพูดขึ้น
มันขึ้นฟรีแต่เวลายุบมันต้องโดนปรับไม่ใช่เหรอ
เบอร์ เบอร์อะไรนะคุณย่า
ขึ้นปุ๊บยุบปั๊บ
พี่พี่พี่สมรแบบนี้โดนปรับไหม
ครับผมยังไงครับ
ขึ้นฟรีมันก็ต้องโดนปรับถูกไหมแล้วแบบขึ้นแล้วรีบยุบอ่ะ
อะไรนะคะ
เอออย่าพูดเลยปวดหัวเรื่องนี้
เอ้า
เขาขึ้นมาเพื่อที่จะเล่นแค่วันเดียวอ่ะ
คุณย่าเบอร์คุณย่าเบอร์เบอร์นะ
วันเดย์
ไม่ได้สิหนูต้อง
ก็ไม่ได้ไงหนูก็เลยสั่งยุบไง
ถ้างั้น ถ้างั้นหนูต้องหนูต้องหนูต้องมีอัตราค่าปรับไว้ว่าต้องเกินกี่เดือน
อันนี้ถือว่าเป็น case study แล้วกัน
อ่าใช่ใช่ใช่ แบบไม่งั้นเขาก็มาขึ้นมาปั๊มเหรียญนะพี่
ไม่ไม่ไม่เขาจะไม่ได้อะไรไปครับแบบนี้ เดี๋ยวพาเดินไปกดเงินหน่อยได้ไหมครับ